นะครับสวัสดีน้าๆนะครับกลับมาพบกับ ผมนะครับน้าเต่านะ วันนี้ช่วงรีวิวจัดเต็มนะฮะวันนี้ พบกับเจ้านะครับ Shimano curado BFS นะก็ รอกตัวนี้ก็ออกมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะ เพิ่งจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขานะครับ นะสำหรับน้าๆนะครับสาย นะเกมเล็กๆนะครับงานเหยื่อเบานะ งาน finesse นะ งาน finesse งาน UL ต่างๆนะก็น่าจะ เคยเห็นนะครับผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างสำหรับเจ้า curado BFS ตัวนี้นะครับ <coughs> สุ่มเสียงอาจแหบแห้งขออภัยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูสเปคข้างกล่องกันก่อนนะครับ สำหรับเจ้า Shimano curado BFS ตัวนี้นะเป็นนะฮะ curado BFS XG นะตัวนี้เป็นรอบเร็วนะรอบเร็วตัว XG นี่คือ Extra Gear นะรอบเร็วของเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างกล่องนะก็มีฮะรอบ 8.2 ต่อ 1 นะครับ รอบเร็วทีเดียวนะครับ กำลังเบรกให้มานี่ 3.5 กิโลเชียวนะ น้ำหนักตัวรอกนี่ 175 กรัมนะครับมีลูกปืนมา 7 ลูกนะ7 ลูกกับ ลูกปืนกันกลับอีก 1 ลูกนะ ความจุสายก็ฟลูโรคาร์บอนนะครับ8 ปอนด์นะได้ประมาณ 50 เมตรนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ในส่วนอื่นก็จะมีเทคโนโลยีที่ Shimano นะครับใส่มาก็จะเป็นทางด้านของ ฮากาเนะนะฮากาเนะนี่ก็โหตัวสร้างชื่อนะครับเป็น น่าจะเป็นพวกวัสดุของทาง Shimano นะที่ เรียกชื่อว่าฮากาเนะผมก็ไม่รู้วัสดุอะไรน่าจะเป็นพวกแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ FTB นะก็เป็นระบบ ชะลอสายของเขานะ FTB ระบบชะลอสายของ Shimano มีอะไรบ้างนะมี SVS นะก็ เม็ดหน่วงนะง่ายๆก็เม็ดหน่วง DC นะ DC ที่โอ้โหรู้จักกันดิบดีนะ ก็เป็นทางด้านของระบบหน่วงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มาเป็น FTB อีกแล้วมันคืออะไรนะมาใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันนะมีอะไร ก็ข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวรอกกันดีกว่า สำหรับเจ้า Shimano curado BFS ตัวนี้นะก็มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะโฉบเฉี่ยวตัวเล็กเลยน่ารักเชียวนะครับตัวเล็กน่ารักเชียว อันนี้เป็นรอกมือสองนะผมได้มามือสองนะครับสภาพสวยมากนะครับภายนอกสวยมากครับมีสิวเล็กๆตรงนี้หน่อยเดียวนะ กับราคา 3,000 กลางๆนะครับ 3,000 กลางๆนะมือสองนะครับมือสอง นะ ก็ที่ตัวรอกก็ระบุมา BFS XG นะ Shimano นะครับแล้วก็มี ฮากาเนะ ชูจุดเด่นนะครับเรื่องของวัสดุนะครับฮากาเนะ แล้วก็มีรอบ 8.2 นะครับ นะในส่วนของ ลายไกด์ก็ยังเป็นแบบเดิมนะเป็นแบบ ที่ใช้กันในหลายๆรุ่นนะครับเป็น เหมือนจะเป็นทองเหลืองนะ น่าจะลื่นอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของแป้นกดก็ยังเป็นพลาสติก นะ กดง่ายนะกดง่าย รอบ8นี่หมุนนิ่มเนียนเลยนี่รอบมือสองนะหมุนนิ่มมากนะ ไปจับรอกมือหนึ่งที่ร้านหมุนดูก็นิ่มๆประมาณนี้เลยนะไม่หนีกันนะครับเสียงไม่มีเลยนะเสียงเงียบมากเลยรอบ8นะครับ ระบบเบรกนะมีเสียงนะครับ นะดีไซน์สวยงามอ๋อตัวนี้มีระบบคลิกเสียงปลาลากด้วย ได้ยินไหม อันนี้อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเพราะว่า น่าจะมีจาระบีเข้าไปยัดนะที่ผมจะทำงานแกะนะฮะหรือล้างดูนะครับ มีระบบเสียงปลาลากด้วยคลิกเสียงปลาลากนะรู้สึกช่วงนี้จะนิยมกันเหลือเกินนะครับ โดยรวมดีไซน์ก็โอเคนะครับโอเค ตัวนี้ผลิตที่มาเลเซียนะนี่มาเลเซีย XGR นะครับเป็นรอบเร็วหมุนขวานะครับ นี่ก็เป็นชุดปรับหน่วงของเขานะครับ มีดูด้วยกันกี่เบอร์เนี่ย6เบอร์นะเนี่ย1นี่เลข1นี่เลข6อยู่นี่น่าจะมี6เบอร์นะครับ6เบอร์ เด็กถอดดูระบบ หน่วงกันหน่อยนะทีถอดก็บิดตรงนี้มีสวิตช์อยู่ นี่เปิดไปปึ๊บ ต้องบิดลงไหมน่าจะต้องบิดลงอ่ะโอเค บิดลงแล้วดึงขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้เจ้าตัว Scorpion BFS นะ รูปร่างอย่างนี้แหละนะครับแต่ตัว Scorpion รู้สึกจะเบากว่านิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูระบบหน่วง FTB กัน นะครับ ระบบหน่วง FTB หรือว่า Fine Tune Brake System นะครับก็เป็นระบบ หน่วงรูปแบบใหม่นะที่ Shimano นะครับได้ออกแบบมานะครับ ใช้เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับแม่เหล็กถาวรนะเห็นไหมเนี่ย นะมีชุดมาเป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ นี่ สี่ลูกนะครับ นี่สี่ลูก อีกฝั่งหนึ่งก็สี่ลูกนะครับ ทีนี้ มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราปรับหน่วงเนี่ย เพิ่มเลขเข้าไปเดี๋ยวลองเพิ่มเลขดู จะปรับยากสักนิดๆนะมันโอ้โหมันเล็กมากนะ ถ้าเราปรับนี้ตัวชุดแม่เหล็กครับจะเลื่อนเข้าไปใน spool นะจะเลื่อนเข้าไปใน spool นะครับเนี่ยเลื่อนออกมาเนี่ยเอา เลื่อนออกมาได้เยอะเลยนะฮะเลื่อนออกมาได้เยอะเลย นะ มันจะเข้าไปอยู่ใน spool นะครับเดี๋ยวดู spool กัน ปึ๊บ spool เป็น spool ตื้นนะครับ นะจะมีห้องแม่เหล็กอยู่นี่เป็นห้องแม่เหล็กนะแม่เหล็กจะเข้าไปอยู่ภายในนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ ชุดแม่เหล็กเข้าไปอยู่ภายในนะ สร้างแรงดูดนะครับกับผนัง ห้อง spool ด้านในนะครับ เป็นระบบที่เรียบง่ายนะแต่การออกแบบค่อนข้างดีกว่ารอกดังๆหลายรุ่นเลยนะครับดังๆหลายรุ่นเลย นะ กลไกก็ ค่อนข้างจะ ชาญฉลาดนะ มันเป็นหน่วงแม่เหล็กอะปกติเห็นจะดูดแต่ฝาข้างนะครับเห็นจะดูดแต่ spool ตรงนี้เป็น หน้าเต็มแล้วก็ดูดที่ฝาข้างครับแต่นี้เข้าไปดูดอยู่ในถ้วยเลย นะ ค่อนข้างจะ แปลกใหม่นะผมถือว่าแปลกใหม่เลยนะครับ ส่วนการใช้งาน ขอไปลองก่อน <laughs> ยังไม่ได้ลองนะ ก็มี6เบอร์นะปรับไป6เบอร์นะครับนี่เลข5แล้วเลข6แล้วนะครับ เลข6แล้วนะจุดมีจุดตรงนี้นะ บ่งบอกสถานะนะครับ นะส่วนตัวรอกค่อนข้างจะเล็กนะกระชับเข้ามือ นะถูกใจนะครับ ที่ตัว spool ไม่มี ลูกปืนนะไม่มีนะลูกปืนถูกซ่อนอยู่ภายในตัวรอกนะครับ อย่างนี้มีตัวหนึ่ง เป็นลูกปืน BFS นะครับ รีวิวจัดเต็มนะครับ ต้องรื้อนะไม่รื้อไม่ใช่รีวิวจัดเต็มนะ เจ้า Shimano Curado BFS ตัวนี้ นะครับ ยังไม่เคยรื้อนะยังไม่เคยรื้อ เคยรื้อแต่ Scorpion BFS ที่ใช้เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเพราะ Scorpion มันออกมาก่อนเนาะผมได้มีโอกาสให้เป็นเจ้าของเขาอยู่พักหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่เคยรื้อเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเปรียบเทียบภายในนะแต่รอก Scorpion ผมไม่มีแล้วนะแต่เอาที่จำได้แล้วกันนะ ว่ามีส่วนไหนที่ เหนือกว่าหรือด้อยกว่าหรือเปล่านะครับแต่ ดูด้วยลักษณะภายนอกเนี่ย น่าจะไม่เหนือกว่าน่าจะไม่ เหนือกว่านะน่าจะไม่เหนือกว่าและก็ไม่น่าจะด้อยกว่านะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอรื้อรอกสักครู่หนึ่ง แล้วครับนะ <coughs> หลังจากที่ ใช้เวลานะครับแกะรอกอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ หรือแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับจระบีเก่าค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็รอกสะอาดแล้วนะฮะเตรียมพร้อมนะฮะ เดี๋ยวจะมีการอัปเกรดด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในจุดต่างๆกันนะว่า มีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ เริ่มที่จุดแรกนะตัว body นะครับตัว body เป็นวัสดุฮากาเนะนะครับ ก็ ตัว body ค่อนข้างเล็กนะครับ นะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับวัสดุฮากาเนะนะครับ เคาะดูเหมือนเสียงโลหะนะครับ แข็งแรงนะแข็งแรง นะครับนะตัว body นะ เล็กนะครับกระทัดรัดนะ ในส่วนของฝาข้างนะครับ วัสดุนะครับ ไม่ใช่ฮากาเนะ นะครับน่าจะเป็นกาไฟหรือพลาสติก นะ ผมว่าไม่ใช่ วัสดุฮากาเนะเสียงมันคนละแบบกันนะครับมันดูนิ่มๆด้วยนะครับเหมือนพลาสติก นะ แต่ก็แข็งแรงอยู่นะตามราคานะครับ ส่วนฝาข้างนี้ก็น่าจะเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับ นะมีแม่เหล็กนะครับ8 เม็ดนะ8 เม็ด แม่เหล็ก8 เม็ด นะ ส่วนของกาดก็เป็นพลาสติกแน่นอนนะครับ 100% นะ เป็นกดนะครับเป็นกด พลาสติกนะครับเป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นยางหรือเปล่าอ๋อเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับเป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะของพลาสติกด้านนะครับจับแล้วมันจะไม่ลื่นนะ โอเคนะครับในส่วนของเฟืองนะ เฟืองก็น่าจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ เป็นสีดำนะ ในส่วนของ Scorpion BFS เป็นสีเงินนะครับ เป็นอลูนะไม่ใช่ทองเหลืองนะครับแต่แข็งแรงแน่นอนแข็งแรงแน่นอนนะครับ ในระดับรอกนี้นะส่วน pinion นะครับ pinion เป็นทองเหลืองนะครับ pinion เป็นทองเหลืองนะ ในส่วนของเฟืองไม่น่าจะใช่ micro module นะน่าจะเป็นเฟืองรุ่นเก่านะครับ ในส่วนของ ตัวหนอนก็เป็นพลาสติกซูเปอร์ลีนนะครับเช่นเคยนะ ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เป็นบูทมานะครับ นะเป็นบูทมานะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ นี่นะผมมีลูกปืนอยู่หนึ่งลูกนะครับ ลูกปืนนะเป็นลูกปืนไซส์เดียวกับ knob นะครับเป็นลูกปืนไซส์เดียวกับ knob นะเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่แน่นๆหน่อยนะเนี่ยเป็นลูกปืนไซส์เดียวกับนี่เลยตัวนี้เลย นะไซส์เดียวกันนะครับใช้ได้นะ โอเคนะครับ ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรก เป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะ2แผ่นนะครับแผ่นใหญ่อยู่ในห้องเกียร์นะ แผ่นเล็กอยู่ข้างใต้นะครับจะอยู่กันอย่างนี้นะอยู่กันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฝากดเบรกนะ ฝากดเบรกมีอยู่เท่านี้เองนะครับห้องแค่นี้นะครับ พอดีกับผ้าเบรกเขาแล้วแหละครับ นะ พอดีกันนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ กระซิบนิดนึงนะครับ Scorpion DC ก็ฝากดเบรกก็ตัวประมาณนี้แหละครับ นะครับ ผ้าเบรกชุดบนก็ตัวประมาณนี้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมนะครับอัปเกรดนะครับตัว Scorpion DC ให้เป็นผ้าเบรกของ Curado K นะครับ ไปดูได้นะครับในช่องผมมีนะครับทำไว้แล้วนะ Scorpion DC นะรีวิวไว้แล้วอัปเกรดให้ดูแล้วนะลองไปศึกษาดูกันนะครับ มาถึงชุดคลิกเสียงนะคลิกเสียงเขาจะมีเป็นจานคลิกเสียงตัวนี้นะครับ นี่เป็นจานคลิกเสียงตัวนี้นะครับ ประกบกับชุดคลิกเสียงนะตัวเล็กนะ ตัวเล็กๆ เดี๋ยวล่วงหายเดี๋ยวล่วงหาย <laughs> นะ พวกนี้ของค่อนข้างเล็กนะครับ ล่วงหายไปก็ น้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับ อะไหล่ค่อนข้างที่จะแพงนะอันนี้คือชุด คลิกเสียงนะนี่ตุ่มเสียงนะครับมีสปริงแล้วก็มีห้องคลิกเสียงนะจะอยู่ที่เฟืองเลยนะครับ จะอยู่ที่เฟืองนะนี่เฟืองเขาจะมีรูอยู่นะครับเห็นไหม ตรงนี้ดีกว่าไหนเห็นก่อนในตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีรูอยู่นะจะใส่เป็นห้องนี้เข้าไป นะเป็นชุดนี้เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สปริงนะครับ ตามเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ตุ่มเสียงนะตุ่มเสียง ใส่เข้าไป นะใส่ดีๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวลวงหายนะครับ นี่นานาที่รื้อลอกเองก็ ระวังนิดนึงนะครับ ลวงหายมาก็น้ำหูน้ำตาไหลนะครับ อะไรก็มีราคาค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะ อ่ะเขาจะอยู่ประมาณนี้นะ ชุดเสียงแล้วหลังจากนั้นก็ ใส่ผ้าเบรกให้ดู นะห้องเบรกอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีในชุดของตัวนี้ตัวกรีดเสียงนะครับตรงนี้มันจะเป็นฟันเฟืองนะ มันจะไปกรีดกับเสียงพอดีนะครับ แล้วก็มีฝากดเบรกจะมีสล็อตอยู่นะให้เข้ากับชุดของ ตัวกรีดเสียงนะ ปึ๊บเข้าไปนี่จะอยู่ลักษณะนี้นะฮะ หลักการทำงานก็คือตัวนี้จะอยู่กับที่นะครับเวลาเฟืองหมุนนะครับ ก็จะหมุนกรีดเสียงให้เกิดเสียงนะฮะอย่างเงี้ยครับ นี่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะคร่าวๆคร่าวๆนะระบบเสียงคร่าวๆนะ คร่าวๆ นะเดี๋ยวใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือ เสานะ Shimano รุ่นใหม่ๆนะครับจะมีระบบ ป้องกันเฟืองตัวหนอนนะครับเวลามีอะไรไปติดขัดนะ ชุด ตัวหนอนจะนะ จะถูก มีระบบที่ว่า ฟันเฟืองจะไม่ล็อกนะครับจะไม่ล็อกตอนนี้เนี่ยสังเกตครับใส่เฟืองไปที่เสาแล้วเฟืองยังหมุนได้อยู่เลยนะฮะเห็นไหม อันนี้เขาจะมีเป็นชุดนะครับ ชุดสปริงกับ เป็นตัว กระเดื่องล็อกนะครับมันจะล็อกไปอยู่ในร่อง นะครับในร่องของเฟืองนะครับในร่องเฟืองเอาด้านนี้จะไม่เห็นเนาะ ด้านนี้เห็นชัดกว่านะครับ จะมีร่องเป็นสี่มุมเห็นไหมครับนะจะมีร่องสี่มุมนะ ไอตัวกระเดื่องตัวเนี้ยจะไปยัดอยู่ในร่องนี้ ยัดอยู่ในร่องนี้ หมุนเวลาหมุนนะมีอะไรไปขัดมันจะ ฟรีได้ให้ตัวได้นะ อาจจะทำให้ดูดีกว่าประกอบให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวประกอบให้ดู นะครับ ส่วนลูกปืนก็มีอยู่นี่1 2นะครับลูกปืนแกนสปูนนะ ลูกปืนแกนสปูนนะครับก็ลูกเล็กนะลูกเล็กทั้งคู่เลยนะครับ ลูกเล็กทั้งคู่เลยเป็นลูกปืน แกน spool นะ2 เม็ดแล้วก็เป็นลูกปืน ของเฟือง pinion 1ตัวนะครับใต้เสา1ตัวแล้วก็ บนเสา1ตัวนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มไปที่ เฟืองตัวน้อยอีกตัวหนึ่งเป็นอีก1ลูกตรงนี้มี6ลูกนะครับ แล้วก็มีที่มือหมุนนี่ข้างละลูกนะ ส่วนใหญ่จะมีมาข้างละลูกนะครับ นะมี6 6 7 8ลูกแล้วนะฮะ นี่เพิ่มได้อีกนะที่มือหมุนเพิ่มได้อีกนะครับอีก2ลูกนะ ยัดได้ประมาณ10ลูกนะ10ลูก6 7 8 9 10 10ลูกนะครับแต่วันนี้ใส่แค่ลูกนี้ลูกเดียวก่อนนะครับ นะชุดยกก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะมีชุดเตะชุดยกแค่ 2-3 ชิ้นนะ ชุดนี้ถ้าท่านไม่เก่งอย่าไปแกะนะครับนะประกอบยากพอสมควรนะครับ ลายไกด์ลายไกด์ ลายไกด์นะสวยยังสวยอยู่นะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ส่วนใหญ่รอกชิมาโน่นี่มือสองนะ ที่จะเจอมานะครับช่วงนี้เขาจะเป็นรอยสายบาดนะ แต่ตัวนี้โอ้โหยังเนียนอยู่เลยยังไม่มีรอยเลยนะครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบทีเดียวนะ สตาร์แดกนะครับ เป็น5แฉกสวยๆนะครับ มีคลิกเสียงมานะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ ส่วนชิ้นส่วนภายในนะเดี๋ยวประกอบเป็นชุดนี้ให้ดูนะครับ ชุดระบบ กัน เฟืองตัวหนอนพังนะครับ เอาสปริงใส่ไปในรูนะจะมีรูอยู่นี่นะครับ จะมีรูอยู่ ใส่เข้าไปนะครับ เอาชุดกระเดื่องใส่เข้าไปฝั่ง หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ จะอยู่สองฝั่งนี้นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เขาจะอยู่สองฝั่งนี้โผล่มานะครับ หลังจากนั้น นะครับเอาเฟืองตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ ใส่ให้ แกนอยู่ในระดับเฉียงนะครับนี่เอาให้เข้ากับตัวกระเดื่องเขานะครับเฉียงๆนี้ใส่เข้าไป ใส่ยากนิดหนึ่งนะครับ กดช่วยนะครับ ปึ๊บ ใส่ระวังระวังนะหลวงหายมายุ่งนะครับ จะลงไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลา หมุนก็จะไม่หมุนตามแล้วนะ จะไม่หมุนตามแล้ว ทีนี้เวลามีอะไรไปขัดที่ตัวหนอนนะครับเฟืองตรงนี้เวลาเราหมุนนะครับ เฟืองจะถูก นี่ครับมันจะมีต้องออกแรงนะมันถึงจะหมุนนี่ครับ นี่ครับออกแรงแล้วมันถึงจะ ทำงานนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวใส่ลูกปืนเข้าไปดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆนะ ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ
อันนั้นมันเครื่องมันก็แต่
ปึ๊บนะครับ เฟืองไอตัวเกือกม้าก็ ระวังกระเด็นหายนะเวลาถอดเช็คดูนะ เวลามีเฟืองติดนะครับตรงถนนมีอะไรไปขัดแล้ว เราหมุน นี่ครับ ชุดนี้จะมีเสียงได้ยินเสียงไหมครับ นะ ชุดป้องกันก็จะทำงานนะครับ นะรุ่นใหม่ๆมีแทบจะทุกรุ่นนะครับแทบจะทุกรุ่นแล้ว นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ รื้อนะครับดูภายในกันแล้วก็อัปเกรดลูกปืนไป1ลูกนะครับ นะ เดี๋ยวขอประกอบรอกก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่าไอ้ตัวนี้มันน่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับ เอาละครับหลังจากที่ถอดรื้อล้างนะครับมาให้นานาได้ดูชิ้นส่วนภายในไปเป็นที่เรียบร้อยก็ตอนนี้ มีการอัปเกรดไปด้วยนะเพิ่มลูกปืนที่เฟืองตัวหนอนไปอีก1ลูกตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับหมุนนิ่มเนียนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนิดนึง นิดนึง นะครับก็ ตัวนี้นะ curado BFS นะครับ ตัวนี้เป็น XG นะเป็นรอบสูงนะก็พร้อมใช้งานนะครับ สมบูรณ์แบบนะรอกมือสองสภาพดีมากนะครับสภาพดีมากเลยนะตัวนี้ได้มา ในราคา 3,000 กลางๆนะครับริ้วรอยนี่ไม่มีเลยนะมีสิวๆนิดๆมันไม่ต้องซีเรียสนะฮะรอกเอาซื้อมาใช้นะ ก็เป็นรอกที่ น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะเป็นรอกที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะ ยิ่งได้ราคามือสองสภาพนี้มาด้วยก็ มันน่าใช้อ่ะนะ ถามว่าน่าใช้กว่าตัว Scorpion BFS ไหม ก็นะครับเปรียบเทียบกันแล้วนะจากที่เคยใช้มาประสบการณ์ งานประกอบ Scorpion ดูดีกว่าวัสดุดูดีกว่านะครับ นะ ส่วนในชุดลูกปืนก็เหมือนกันนะโครงสร้างคล้ายๆกันนะ ตัวนี้จะลดเกรดวัสดุมาพอสมควรเลยนะครับ แต่ส่วนตัวแล้ว ยังถือว่าโอเคอยู่นะ กับรอกระดับราคามือหนึ่งน่าจะอยู่ที่ 5,000 กลางๆนะ นี่ผมเอามือสองมา 3,000 กลางๆนะ น่าใช้นะน่าใช้สำหรับงบ หามือสองได้ก็น่าจะหามือสองนะผมว่าคุ้มค่าทีเดียวส่วนเรื่องความแข็งแรงอะไรนั้นผมว่าแข็งแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับ รอกระดับ Shimano นะไม่ต้องห่วงนะครับความแข็งแรงเขา มากมายอยู่แล้วนะ รอกเล็กตัวนี้ก็เหมาะกับงานอะไรบ้างครับงาน finesse นะงาน finesse งาน finesse คืออะไรนะงาน ที่เราจะลดขนาดของอุปกรณ์ลงนะลดขนาดอุปกรณ์ลงลดขนาดสายลง นะครับเป็นวิธีการตกที่ลดขนาดของสายและอุปกรณ์ลงเพื่อลด ความระแวงของปลานะ ลดความระแวงของปลานะครับ จะใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคุณลดขนาดสายขนาดเหยื่อลงนะ ใช้ได้นะครับ นะตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เหมาะกับงาน finesse นะ finesse งาน finesse งาน UL ก็ สายกระสูบนะ สายกระสูบน่าจะชอบตัวนี้นะสายกระพงนะ น่าจะชอบตัวนี้นะครับ แต่ผมจะเอาไปตีปลาช่อน <laughs> ผมจะเอาไปเดินหนอนนะครับตัวนี้นะรอบ8นะ เคาะหนอนเคาะหนอนนะเคาะหนอนน่าจะพอได้อยู่นะ ถ้านาสนใจก็ลองไปซื้อหากันดูนะ ตอนนี้ครับผมออกมาทดสอบเจ้า Shimano Curado BFS XG นะตัวนี้ นะครับกับงานปลาช่อนนะครับ ส่วนคันที่ใช้เป็นคาริตะนะครับ UL นะเป็นคัน UL ตัวนี้พิกัดสาย 3-8 ปอนด์พิกัดเหยื่อก็ 2-10 กรัมนะครับเดี๋ยวลองดู กับสาย PE 0.8 นะครับช็อคหน้า 15 ปอนด์ โอ้โหทำระยะได้น่าพอใจทีเดียวนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางนะครับเหมือนเดิมนะกับหมายนี้ต้องกบยาง ยางเท็กซัสนะครับ ตัวนี้แหน่ค่อนข้างโล่งเลยนะ มีตัวตามมีตัวตามนะครับมีตัวตามแต่ไม่กัดนะครับ กับหมายนี้ก็ มาโดนไปหลายตัวแล้วนะครับ ปลาช่อนไซส์งามๆเลยนะ มีคัน UL นะฮะอย่าตีเข้าไปในโล่งๆลกๆแบบนี้นะฮะ อันนี้เราทะลึ่งนะครับ คนดีๆเขาจะไม่ทำอะไรกันแบบนี้นะครับ น่าจะมีคนมา ลื้อแหนออกไปนะครับ น่าจะลงข่ายหรือเปล่ากัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ สายผมไม่วิ่งเนี่ยสิ สายไม่วิ่งนะครับ แต่ปลาเหมือนจะวิ่งเข้าป่านะฮะ ครับเอาละครับ นี่ครับ โอ้โห คัน UL คัน UL อ่อนๆนะมันๆเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับโอ้โห ว้าบนะครับ อึ๊บนะครับเป็น ปลาช่อนนะครับโอ้โหไซส์ สวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียวกัดนะครับกบยางนะ เนี่ยเท็กซัสแบบนี้นะครับ Shimano Curado BFS นะครับ กับคัน UL ทำงานกับงานปลาช่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับ